หลายคนมีคําถามมาถามพี่ปราต,ตลอดพี่ปราความด尔วิสุนมันน่ากลัวนะมันมีโอกาสที่จะทําให้เราเกิดโรคสมองโหลดเลือดสมองแตกตีตันเป็นอัมพาตอัมพร้าดได้ตลอดหนุ่มไม่อยากเป็นถ้าเราไม่อยากเป็นหลังจากฟังคลิปนี้จบนําความรู้นี้ไปใช้ห้าพฤติกรรมที่เราไม่ควรทําพี่ปราเนี่ยเคยได้สอนผู้ป่วย ดูแลคนไข้ร้ายตลายคนและคําแนะนํานี้เขานำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์เกิดผลจริงๆวันนี้หลังจากฟังคลิปมีจบนำความรู้นี้ไปใช้แล้วอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง y o u ยูทูปพ t ทีฟิชเพจพ t y f i s h บาพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พีปราจะลงให้ตลอดแล้วเรามาดูกันว่า5พฤติกรรมเนี่ย ที่จะป้องกันเราไม่ให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงเพราะเราไม่อยากเกิดภาวะที่เป็นภาวะแทรกซ้อนของความดันโลหิตสูงมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยโอ้โหความดันโลหิตสูงบอกเลยความดันโลหิตสูงคือสภาวะความเปลี่ยนแปลงของความดันในหลอดเลือดสูงขึ้นกว่าระดับปกติส่งผลกระทบแน่นอนเมื่อความดันโลหิตสูงก่อให้เกิดความเสียหายกับหลอดเลือดแดง รวมถึงอายุวัฒต่างๆในร่างกายซึ่งหากมีความดาันโลหิตสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานจะนำไปสู่ภาวะแข็งตัวของหลอดเลือดหลอดเลือดอุดตันแล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนอาทิโรคหัวใจโรคอัมาพาตและโรคสมองเสื่อมเป็นต้นพิพลาแล้วความดาันโลหิตสูงต้องมีค่าเท่าไหร่ละอ่าค่าความดาันโลหิตสูงแบ่งออกเป็นสองส่วนคือค่าความดันขณนะหัวใจบีบตัว ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจใครตัวโดยหน่วยวัดของความดันโลหิตคือมิลลิเมตรปรอทซึ่งระดับความดันโลหิตจะแตกต่างกันดังนี้เราต้องมารู้ก่อนว่าค่าความดันโลหิตมันเท่าไรไม่อย่างงั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้จุดนี้พี่ปราบอกหลายๆคนสับสนแล้วก็ถามตัวเองว่าอา้าวตอนนี้วัดมาแล้วค่าความดันโลหิตเป็นอย่างไรวันนี้พี่ปลาเรยวคําตอบมาให้เลยว่าค่าความดันโลหิตเราควรเป็น เท่าไรคำตอบอย่างนี้ค่าความดันโลหิตสูงขณะบีบต,ตัวของหัวใจคือความดันช่วงบนที่ปราบอกเลยความดันโลหิตขณะบีบต,ตัวคือหัวใจบีบตัวนั้นความดันโลหิตขณะที่หัวใจกลาลังบีบต,ตัวไล่เลือดออกจากหัวใจโดยค่าความดันโลหิตที่สูงของหัวใจขณะบีบต,ตัวแบ่งเป็นดังนี้ถ้าค่าความดันโลหิตร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบเก้ามลลิเมตรปรอทถือว่าสูงเล็กน้อย หรือถ้า1 6 0ยถมลลิเมตรประหลดสูงปั่นกลางค่าความดันสูงขณะที่หัวใจใคลายตัวความดันช่วงล่างความดันโลหิตขณะที่หัวใจใคลายตัวคือความดันโลหิตขณะที่หัวใจยังมีเลือดค้างอยู่ภายในหลอดเลือดโดยค่าความดันโลหิตที่สูงหัวใจขณะคลายตัวแบ่งออกเป็นดังนี้อ่าถ้าเราวัดออกมาได้9 0 9ถ้มเมตรประหลดถือว่าสูงเล็กน้อย แต่ถ้า1 0 0่ถึง1 0อยเเมลามประลอดถือว่าสูงปานกลางคราวนี้เรามาดูเลยมีคนถามพิพาพิปาแลวปัจจัยที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงมันมีอะไรเพราะในกรณีที่หลายคนเนี่ยไม่รู้ตัวเองว่าเนี่ยตอนเนี้เรากำลังเป็นความดันโลหิตสูงอยู่เพราะความเครียดสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆอยากรู้เราต้องมีความรู้เรื่องนี้เราถึงจะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องมาดูเลยค่ะปัจจัยของความดันสูงหรือโรคความดันโลหิตสูง1 ความดันสูงชนิดที่ไม่สามารถควบคุมได้มีสาเหตุมาจากกรรมพันธุ์เพศและอายุโดยคนที่สมาชินนกในครอบครัวมีอาการความดันโลหิตสูงมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากกว่าคนทั่วไปสำหรับเพศและอายุในช่วงอายุก่อน50ปีเรียกว,ว่าเพศชายมีโอกาสเป็นความดันโลหิตสูงมากกว่าเพศหญิงแต่หลังจากอายุ50ปีขึ้นไปเพศหญิงจะมีความเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากกว่า 2. ความดันสูงชนิดที่สามารถควบคุมได้มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ส่งผลกระทบต่อการทํางานของหัวใจเช่นวิหลายคนกินอาหารเค็มสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ เพียงแต่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็สามารถลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคได้คําถามหนึ่งที่พี่ปาได้ระบ,บ่อยมากพี่ปาคนที่เป็นความดันดูทั่วไปก็เหมือนคนปกติแล้วเราจะรู้เราไงว่าเราตอนนี้เป็นความดันโลหิตสูงอยู่วันนี้พี่ปาถึงมีคําตอบและคําตอบเหล่านี้เช่นกันค่ะมันจะเป็นสิ่งที่ทําให้เรารู้ว่าตอนนี้เราเป็นความดันหรือไม่เราต้องป้องกันเราต้องควบคุมเราต้องดูอลยังไง ถ้าไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาฟังดังต่อปัญหาที่บอกว่าสำหรับบุคคลที่จะต้องสังเกตตัวเองว่าเรามีความดันสูงหรือไม่ความดันสูงเป็นภาวะที่แสดงการไม่แน่ชัดดังนั้นคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงจึงมักไม่ทราบว่าวตัวเองกำลังประสบปัญหาดังกล่าวสำหรับอาการสังเกตมีดังนี้ 1. ปวดศีรษะปวดศีรษะส บางคนนี่จะมึนงงศรีรษะท้งวันนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอหลายคนบอกเลยว่านอนทั้งคืนแต่ทำไมตื่นมามันมึนงงมันไม่สดชื่น 3. คมลืนไส้อาเจียน 4. เหนื่อยง่าย 5. ห,หน้ามืดเป็นลม 6. นอนไม่หลับ 7. ตาพร่ามัวและที่สำคัญมากๆเลยโรคความดันโลหิตสูงมีคนหลายคนสังเกตมาเลยและจากการศึกษาพบว่า เกิดจากการรับประทานอาหารรสเค็มจัดส่งผลให้ร่างกายได้รับเกลือในปรมิมาณมากร่างกายก็จะดูดน้ำกลับเข้าสูส่กระแสเลือดมากขึ้นดังนั้นหากร่างกายดูดน้ำเข้าสูส่กระแสเลือดในปริมาณที่มากส่งผลให้มีความเสี่ยงความดันสูงได้ทั้งนี้นอกจากอาหารรสเค็มแล้วอาหารที่มีไขมันสูงเป็นอีกหนึ่งประเภทที่มีความเสี่ยงก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงเช่นกันและที่สำคัญอีกก็คือ คนอ้วนคนอ้วนมีโอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆมากมายาเรามาฟังกันเลยเพื่อที่เราจะนำสิ่งเหล่านี้กลับมาดูแลตัวเองเพื่อป้องกันภาวะความดันโลหิตสูงคนที่มีน้ำหนักเกินค่าดัชนีมวลกาย BMI หรือมีน้ำหนักมากมีความเสี่ยงจะเกิดภาวะเส้นเลือดตีบจากไขมันที่เกาะผนังเลือดซึ่งหัวใจต้องสบฉีเดเริ่มมากขึ้นเพื่อหลอดเลือดร่างกายจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคความดันโลหิตสูงตามมา การดืด่มแอกอฮอล์ในปริมาณที่มากพี่ปราบอกเลยเป็นการกระตุ้นหัวใจให้สูบฉีดเลือดให้ไหลเวียนได้เร็วและแรงมากขึ้นส่งผลให้เกิดความดันโลหิตสูงในหลอดเลือดจนนำไปสู่ความเสี่ยงการเกิดโรคความดันโลหิตสูงในที่สุดแน่นอนเมื่อเกิดความเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนทำให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้นหัวใจเต้นเร็วและสูบฉีดเลือดมากขึ้น ผนังหลอดเลือดหดเกรง็งส่งผลให้เกิดภาวะความดันสูงขณะเครียดการสูบบุหรี่ส่งผลให้เกิดวความผิดปกติของระบบไหลเวียนโลหิตและความผิดปกติของไขมันในเลือดเกิดการอักเสบและติดปันของหลอดเลือดรวมถึงทำลายผนังหลอดเลือดซึ่งปัจจัยเหล่านี้เป็นสาเหตุที่นำมาสู่โรคความดันโลหิตสูงดังนั้นปัจจัยที่สำคัญที่เราจะต้องรู้แล้วเราต้องระมัดระวังตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงเพราะเป็นการป้องกันที่สำคัญที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดในสมองแตกตีตันมาฟังกันเลยแน่นอนปัจจัยเหล่านี้ที่เป็นสาเหตุที่สําคัญที่นํามาสู่ความดันโลหิตสูงคือหนึ่งทานอาหารรสเค็มจัดโอ้โหบางคนไม่ได้เลยต้องมีซีอิวน้ําปลายอยู่ข้างข้างสองน้ําหนักเกิน สามดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนักสี่เครียดห้าสุปรีถ้าเราไม่อยากจะมีภาวะที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของคําดันโลหิตสูงแล้วพี่ปราบอกเลยเราต้องนำวิธีการต่างๆเหล่านี้ไปควบคุมน้ำหนักไปลดความเครียดทานอาหารที่เหมาะสมไม่ใช่รสเค็มจัดมากเกินไปแล้วเราต้องมีการวัดความดันของเราเพื่อดูว่าความดันของเรายังปกตออิหรือไม่ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรหรือความดันที่สูงต้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะดูว่าปรับพฤติการการกินดูแลอาหารหรือถ้าเป็นมากๆอาจต้องรับประทญญานยาเห็นไหมว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีถ้าเราปฏิบัติได้ดีภาวะความดันโลหิตสูงก็จะไม่เกิดขึ้นเราก็ไม่ต้องมีความเสี่ยงต่าง ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแลวมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยู u ูบเพจดิฟฟิชเพจดิฟฟิชหม่พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวข้อสูงผู้สูงอายุคุณภาพผู้สงูงใบคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ